สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติแยก พหลโยธินและวิภาวดีรังสิต ช่วงแยกลำลูกกาก่อนทางจะไปดอนเมืองเส้นวิภาวดี บางคนก็อาจจะได้เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับว่าอนุสรณ์สถานแห่งชาติเนี่ยอ่าเป็นชื่ออนุสรณ์สถานแห่งชาติแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันครับว่าอนุสรณ์สถานแห่งชาติเนี่ย จัดสร้างขึ้นเพื่ออะไรเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ ข้างในก็จะมีพิพัฒพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งลานประกอบพิธีอาคารภูมิทัศน์อาคารปริทัศน์ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ ถ่ายให้ชมบริเวณบริเวณโดยรอบสนามก่อนนะครับ บริเวณโดยรอบ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างใน อันนี้ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอม จักรและสมอของเรือหลวงอ่างทองอ๋อ เป็นใบพัดเรือและก็สมอสมอเรือเรือหลวงอ่างทอง อากาศร้อนมากเลยครับ ความเป็นมาของ พิพิธภัณฑ์นะครับ ปีสองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พลเอกสายหยุดเกิดผล อ๋อ ในขณะนั้นดำริให้สร้างอนุสาวรีย์วีรชน อนุสรณ์วีรชนแห่งชาติและอนุมัติจัดสร้างงบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่ อนุสรณ์สถานแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อันนี้คือความเป็นมาในช่วงก่อสร้างนะครับ ในหลวงรเก้า อาคารจัดแสดงภายใน อาคารภาพปริทัศน์ การออกแบบโลโก้นำจุดเด่นของอนุสรณ์สถานแห่งชาติคือลักษณะของอาคารมาทำให้ทันสมัยเข้ากับสื่อใหม่ๆของนิทรรศการ เดี๋ยวเข้าไปชมเลยครับ ถึงสิบห้ายกเว้นวันพุธ อ๋อ เดินชมรอบนอกไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่ารายชื่อผู้เสียสละชีพเพื่อชาติ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กรณีพิพาทอินโดจีนสงครามมหาเอเชียบุรพาสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม การปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ อ๋อเขาจะเรียงมาอย่างนี้นะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพศ สองสี่ห้าเจ็ด ถึงพศสองสี่หกหนึ่ง สิบเก้านาย อ๋อที่ไปรบต่างประเทศสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเหรอ ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับก็มีบอกแค่นี้กรณีพิพาทอินโดจีนพศ สองสี่แปดสาม ถึงสองสี่แปดสี่ จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนาย สงครามมหาเอเชียบุรพาพศสองสี่แปดสี่ ถึงสองสี่แปดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนาย สงครามเกาหลี หรือว่าเพลงอารีดังนั่นแหละพศสองสี่เก้าสาม ถึงสองสี่เก้าแปด หนึ่งร้อยแปดสิบนายอ๋อไปสงครามเกาหลี เสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดสิบนาย สงครามเวียดนามพศสองพันห้าร้อยเจ็ดอ๋อ สงครามเวียดนามนี้เกิดปีสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยสิบห้าจำนวนโอ้โห ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนาย เสียชีวิตห้าร้อยสามสิบเจ็ดนายนะครับสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีหนึ่งร้อยแปดสิบ อืม การปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พศ อ๋อคอมมิวนิสต์นี้เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวนโอ้โห ห้าพันสามสิบสอง นายอ๋อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยครับ ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พศสองพันห้าร้อยสิบสองถึงสองห้าสองหนึ่งจำนวน ห้าร้อยเออห้าพันสามสิบสองนาย และก็การรักษาความมั่นคงภายใน และการปกป้องอธิปไตยทั่วไปโดยบริเวณโดยรวมของประเทศ ของชาติพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นายอ๋อ เยอะสุดก็คือปราบปราม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ห้าพัน อ๋อไล่มาจากจากน้อยนะครับ อันนี้เป็นรายชื่อผู้เสียสละชีพเพื่อชาติ กว่าจะมาเป็นประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับเนี่ย สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สิบเก้านาย พิพาทอินโดจีนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สงครามเอเชียบุรพาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สงครามเกาหลีหนึ่งร้อยแปดสิบสงครามเวียดนาม ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ห้าพัน สามสิบสอง แล้วก็เหตุการณ์โดยรวมทั่วไปของประเทศ สองพันสอง เจ็ดสิบเก้า จนถึงปี สองห้าหกสอง นะยังไม่เกี่ยวกับถึง สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้เป็นรายชื่อ ผู้สละสละชีพสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับเป็นรายชื่อ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นรายชื่อกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับ จะมีรายชื่อบอกอย่างนี้เลยไม่ใช่แค่มีจำนวนเฉยๆนะครับมีรายชื่อบอกละเอียดเลยนะครับ ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ต่อไปก็เป็นผู้สละชีพเพื่อชาติสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับ มีรายชื่อบอกหมดเลย ถ้าใครจะมาดูมาชมมาศึกษาก็มาได้นะครับติดถนนวิภาวดีรังสิต ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อ ผู้ไปร่วมรบสงครามเกาหลีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะครับ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ จนกระทั่งกลายมาเป็น เกาหลีเหนือคิมจองอึนแล้วก็เกาหลีใต้ประชาธิปไตยทุกวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นผู้สละชีพสงครามเวียดนามเกิดปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยสิบห้าก็หลายปีเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่เจ็ด จนถึงสิบห้าก็เป็นเท่าไหร่กี่ปี เกือบสิบปี นี่ครับมีรายชื่อบอกหมดเลย ครับ เดี๋ยวไปดูต่อไป ตรงนี้จะเป็นรายชื่อผู้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เกิดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเยอะเยอะมาก สองพัน กว่า รอบๆอนุสรณ์สถานแห่งชาตินี่จะติดรายชื่อไว้รอบเลยนะครับถ้าใครอยากจะมาอ่าน ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินี้ก็จะรวบรวมรายชื่อ สงครามในอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ไป รบต่างประเทศและก็ในประเทศ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามี กรณีสงครามอะไรบ้างที่เขามารวบรวมไว้ที่นี่ให้เราได้ดูกัน แล้วก็รายชื่อผู้สละชีพเพื่อชาติ เรื่องของการแตกแยกความคิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับมันก็มีแบบกระจัดกระจายกันไปทั่วโลกเหมือนอย่าง เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยอ่ารวมกันแล้วก็ความคิดมันมันแยกมันแตกต่างกันมันก็แยกสู้รบกันเป็นสองประเทศ แล้ว บางประเทศเนี่ยแยกกันแล้วก็อยากจะกลับมารวมกันซึ่งมันก็ยากในการรวมแต่แยกเนี่ยมันง่ายแต่รวมมันยาก มันก็คิดเป็นสองฝักสองฝ่ายเนาะ สมัย ยกล่าอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจ เขาก็จะรวบรวมเป็นประวัติศาสตร์มาให้ดูแต่ไม่ละเอียดนะครับ เพราะว่าชื่อเขาบอกว่าอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ก็จะรวบรวมรายชื่อผู้สละชีพเพื่อชาติแต่ละสงครามแต่ละเหตุการณ์ ที่กว่าจะมาเป็นประเทศไทยได้จนถึงทุกวันนี้ เขาก็มารวบรวม รายชื่อให้เราดูว่า มีนายอะไรบ้างที่เขาเสียชีวิตไปในแต่ละสงคราม จนถึงปีสองห้าหกสอง อนุสรณ์สถานก็ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองนะครับ วิภาวดีทางผ่าน ตรงนี้คือชั้นบน ชั้นบน โดยรอบนี้ก็จะเป็นรายชื่อผู้สละชีพเพื่อชาตินะครับ เสรีไทยพศสองสี่แปดสี่ถึง สองสี่แปดแปด เสรีไทย รายนามผู้เสียสละชีพเพื่อชาติ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองห้าสี่สี่ อ๋อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองห้าสี่สี่ ก็จะติดรายชื่อไว้คล้ายๆเก็บอัฐิตามวัดแต่ไม่มีอัฐินะนะครับ ติดกับทางด่วนโทเว ตรงนี้ก็อาคารประกอบพิธี ประกอบพิธีทั่วไปครับทางไม่ว่าจะเป็นทางศาสนา ทำบุญ เขาพอเข้ามาข้างในบริเวณก็กว้างใหญ่เหมือนกันนั่งรถผ่านทุกวันทุกวันก็ไม่เคยเข้ามานะครับ ก็เลยเขาบอกว่าให้เข้าชมฟรีก็เลยเลยลองเข้ามาดู ข้างล่างก็จะมีร้านกาแฟ อันนี้เป็นลานชั้นลอยนะครับ ลานชั้นลอย ชั้นล่างก็จะเป็นชั้นหนึ่ง